ผักคะน้าของวัดค่ะ ตอนนี้ก็ได้เก็บไปผัดหลายรอบแล้วค่ะ มันก็บางลงบ้างแล้วค่ะ ต้นอ่อนๆกำลังกินดีเลยค่ะ ผักกาดหอมค่ะ ได้เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ เป็นสลัดค่ะ เอาไปทำสลัด แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะ เหลือเยอะอยู่ค่ะ ต้นมันฝรั่งที่ปลูกใส่ไว้ในกระถาง เก็บง่ายไม่มีหญ้า เวลาหัวมันออกมันก็จะอยู่ในกระถาง งามมากเลยค่ะ งามมาก มันฝรั่งค่ะ ผักคะน้าต้นใหญ่อวบมากเลยค่ะ ปลูกใส่กระถางนะคะ ดูแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าต้นริปส์ค่ะ แต่ที่ประเทศไทยยายเพ็ญก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรค่ะ แต่ที่นี่อร่อยนะคะ รสชาติเปรี้ยวทำน้ำจิ้ม น้ำพริกปลาหวานอร่อยค่ะ นี่คือผักขมฝรั่งค่ะ ต้นงามมาก มันเกิดปนกับหญ้าค่ะ